สวัสดีนะครับพวกเราเหล่าเกม
เด็กอ้วน
พวกเราเหล่าเกียร์นะครับ โอ้เด็กขอน
อืม เอาเกรียนเหรอ
กับผมใจ
เราไม่ได้เกรียนนะครับ
อีกแล้วนะครับกับคุณ บอเซอร์เซ
อืม จะให้ตอบชื่อหรือว่าให้ตอบว่าเป็น อะไร
สั่งเหอะ กับพี่ซางอีกแล้วนะครับตอนนี้เรากำลังหนีเกย์อยู่ใช่ไหมครับพี่
หน้าเหมือนเป็นแบบว่าซูเปอร์แมนแล้วแบบว่า ไม่ใช่จุดนี้นะครับ เอิ่ม ให้ใจเขาได้ประจานชื่อมันเลยดีกว่า ขอใช้สรรพนามว่ามันเลยครับ
นี่นะครับมิสเตอร์
มันมิสเตอร์มันแน่ใจเหรอมิสเตอร์
เราต้องเขียนไปบอกมันนะ
อ้อยเรามาสร้างบ้านกันเถอะ ไม่รู้ไปทำอะไรสร้างบ้านยังไง ขว้างของทิ้งเย่ เดินกลับบ้านเย่ บ้าไป ไม่มีม้าเย่ ฮัลโหลอยู่ไหม
อยู่
เออเขียนเนี่ย ไอ้ไม้เข้ามา ตรงไหนอ่ะเขียนบอกอะไรไม่เห็นขึ้นเลย
งั้นเราก็ทีพีไปหาเขาก่อนเลย
มาดิ เดี๋ยวแอปมาโปรตุ 1 8 5 3อ่ะแอดแล้ว อย่าเป็นอาบังสิเก็บของ
ไม่เมื่อกี้ลูก
เก็บของ เฮ้ยได้ดาบทองจากพี่ซอมบี้ด้วย ใจว่างนะใจช่วยอำนวยการช่วยแบบว่าตัดไม้ทีสิ
โอเคแป๊บนึงนะ
ใช้ไม้ยังไม่ต้องแปรรูปนะ
นี่นะครับชื่อไอหมอนี่นะครับ W
อะไรคือกูรี่ละใจไม่รู้จักกูรี่
ก็หมอนั่งไงครับคนที่เอาแต่แก้เราครับ
คือกูรี่คืออะไรรู้จักแต่ กูเกิล
มันก็คือหน้าตาของอาเบะงี่เง่าสมองกวนแต่จริงๆมันเป็นซูเปอร์แมนแต่หน้าตาเหมือนอาเบะ
อะไรคือกูรี่
แล้วก็เลยบอกว่าหนีอาเบะ
จะพยายามเข้าใจนะ จะพยายามเข้าใจแต่ก็ไม่เข้าใจ
ก็ถูกแล้วมันจะพูดเพื่ออะไรวะ โอเคนะครับ
ไปเอาไม้มา
นี่ไงพี่
ไหนยังไม่เห็นเลย
พี่ ก็อยู่ตรงกล่องครับครับ
ไปเอาไม้มาเร็วๆ นี่เนี่ยไอ้ไม้ดำเนี่ยเอามาเยอะๆเลยใช้เยอะแน่แน่
พี่ก็ดูหน่อยว่าไอ้พวกไอ้เกนั่งมันจะมาอีกไหม
นี่ก็แน่แน่
หนีตายนรกเกดิง <laughs> หนีตายนรกเกดิง
พูดอะไรก็พูดไปเถอะ แล้วแต่
What the
คือคิดอะไรก็แล้วแต่
นี่เราลอกจากมาแล้วใช่ไหมเนี่ยพี่
ถ้าไม่รอดแล้วเราจะมายืนอยู่ตรงนี้เหรอ ถามอะไรแปลกๆ
What the fuck
เรียบร้อย สร้างบ้าน สร้างบ้านสร้างบ้าน พอเริ่มทำให้หิมะละลายอีกแล้ว เฮ้ยของที่สั่งไว้ได้ยัง
เซิร์ฟนี้ก็บอกว่าหนุกไหมหนุก
เฮ้ยใครยิงธนู
ผมไง
ตกใจหมดอย่างเงี้ย
มิไม้พี่ไม้พี่ พี่วางโปรเทคยังเนี่ยทำอะไรหน่อยดิ
ไม้ไหน เออ
โอ้วางแล้วนี่
นะใครบอกให้เอาหินโกบ เอาแล้วเราก็เอาหินกบแทนเอ้ยเอาไม้กบแทนบ้า ไป เดี๋ยว เรามีเหล็กกับฟินใช่ไหม
แล้วต้นตักของแก แกบอก what the fuck
ไหน ดูที่จะทำไปเนี่ย
โอ้ย
ไม่นึกว่ามันติดจริงแม่เจ้า
<laughs> พี่หาเรื่องตัวเองเบล
เล่นอะไรเนี่ย มันก็ไม่บอกว่ามันติดหรือไม่ติด
เว้
โดนติดไฟก็
ยปลูกต้นไม้โอ๊กหน่อยฉันอยาก ได้ต้นไม้โอ๊กเพราะว่าต้นไม้โอ๊กมันคือต้นไม้โอ๊กและต้นไม้โอ๊กก็คือต้นไม้โอ๊ก
คอ
มึง
เฮ้ยพิกกี้
พิกกี้
เฮ้ยกูผิดกลับมา
<laughs> พิกกี้
กูผิด
ตื้อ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  มีจุดไฟเผาด้วยนะ
คืนความชุ่มชื้นให้กับบ่อน้ำอย่างเป็นธรรมชาติ
เอาเฮ้ยมันไม่อยู่
มันไปแล้วก็บุญ
เยี่ยมแล้วจะจุดไฟแถวนี้เพื่อ
แต่นี่ไงนี่คือการคืนความชุ่มชื้นให้แก่ บ้านและ
เฮ้ยพี่ ดูต้องเอาต้นนี้ดิ ซาบูซาบูซาบู เอาเผาผมไม่ได้ขอนเราต้องตักครับ ต้นไม้บอกว่า
เฮ้ย
ฆ่ากูทำไมแล้วเราก็จะบอกว่า
เอา น้ำเริ่มละลายมาแล้ว
กรรมตามสนองเหรอ เยี่ยมระวังไฟจะดีกว่าไหม อย่าเผาสิ
ไม่มีอะไรถึงมาเฉยๆ มันไม่ไหม้หรอก แต่ถ้าทำเงี้ยไม่แน่ๆเชื่อไหม
โอ้แล้วจะตกเพื่อ ลาโลก
อันเนี้ยไม่ชัวร์ๆไม่ต้องคิดมาก
ผมลืมบอกไปเซิร์ฟนี้เขาส่วนใหญ่เขาจะให้เราไปล่าบอสนะครับและล่าบอสเราจะได้เหล็กกับ เลเวลมานะครับเดี๋ยวผมจะไปสาธิตกับบล็อก นี้แล้วกันนะครับ
บอสอะไรก็ได้ที่มันออกมาแล้ว
นี่นะคะบอสนี้นะครับนี่คือบอสหัวแข็งนะครับหัวมันเป็นน้ำแข็งครับ
อ่านชื่อก่อนไหมไอ
ที่เกียจอ่านชื่ออะ
ซอมบี้ไอ
แล้วแม่งก็เสือกหลุดออกไปข้างนอกด้วยนะ
มันคือเปลือก มันคือเปลือก ของใจ ใช่ ไหม ฮัลโหลกรุณาตอบหน่อยไม่มีเลขหมายจากที่ท่านเรียกเราติดต่อมาอีกครั้ง
เซิร์ฟนี้ส่วนใหญ่เขาจะให้เราฆ่าบอสเป็น งานเป็นเรื่องสุจริตนะครับคือเรา ฆ่าบอสอย่างเดียวนะครับแล้วเราก็จะได้ของมา
ได้ไม่ได้ก็แล้วแต่ดวง
มีทั้งพี่ซอมบี้ยักษ์ยังมีเลยนะครับฆ่าง่ายแต่ซอมบี้ skeleton เราจะมาดูความสับ
อุ้ยแกะ
ซอมบี้ skeleton นี่คือโคตรมหายากเกียงหัวเขียวเลยนะครับ เนี่ยครับแป๊บเดียวแม่งก็ตายแล้วเราอะ คือแทบเป็นไปไม่ได้เลยที่เราสามารถฆ่ามันได้แบบง่ายๆ
ยับ บอกว่าแบบง่ายๆแต่ถ้าแบบว่าเราไม่สามารถชนะได้แล้วเราได้หัวมันมาจากไหนเนี่ย
เอาจริงๆนะในนี้เป็นซอมบี้ยักษ์แต่ รู้สึกมันตายไป
ได้กระดูกมันมาจากไหนนี่ถามแค่ หิมะตกโอ้ยอุปสรรคในการสร้างบ้านอีกมนุษย์
เราอยากรู้ว่าตัวไหนเป็นบอส
หลบ
ในอันนี้นะครับบอสตัวจริงในนี้มันต้องไม่มีดาบนะครับแต่
เดี๋ยวพอพวกเรา
นี่นะครับอย่าเส้นไอตัวเหี้ยนี้นะครับ
จะได้
โอ้
เดี๋ยวพอพวกเราถ่ายคลิปกันเสร็จเราจะถ่ายเราจะ
พี่ บล็อก
ใส่ไอดีไว้ใต้คลิป
ไอ้บอสหมูมันเกิดแล้วบอสหมูมันเกิดแล้ว
ได้ไหมใจ เชิญไฟเลย
เนี่ยพวก
เอ้ยไอ้นั่น
เรากำลังช่วยกันอยู่เนี่ย
ใครช่วยใคร ไอ้แก เหนื่อยใจไอ้แก
แต่คนส่วนใหญ่เขาไม่อยากให้ช่วยกันนะคะเพราะว่าเขาอยากเอาของของตัวเอง
คือเขาแบบว่าต้องพยายามแย่งของกันนะครับคือนี้แบบว่า
ถูกต้องนะครับโซนนี้ส่วนใหญ่เขาจะแย่งของกันเองนะครับ
ทีดีกินเด่น
แล้วมันก็จะบอกเลือกแล้วก็ damage ในการต่อสู้นะครับ นี่นะครับนี่คือบอสแมงมุม เดี๋ยวจะมีคนถามว่าทำไมตัวเล็กจุงเบย
บอสแมงมุมมาแล้วเหรอ
มีมาแล้ว กากด้วย อุ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหพี่โดนล้มโดนล้ม
กากไหมนะ
ก็กากนะ ตีแล้วมันจะเด้งแล้วเราก็ตีมันกลับได้ แต่มันก็หกอยู่
เลื่อน1,000กากเนาะ ไม่รู้ใครกาก
ก็ผมเนี่ยแหละกาก
<laughs> คือหิมะตก
ไอ้ห่าแม่งติด
ฟ้าสว่างเยี่ยม
บางตัวมันมีความสามารถพิเศษบางตัวปล่อยไฟฟ้าได้บางตัวปล่อยไฟได้
เช่นไอ้สกีเลตัน
ใช่นะครับแล้วเราต้องไปติดเกาะกับไอ้เจ้า
วันนี้เราจะมาเสนอครับว่าหาง
ไอ้สเกลตันเพื่อ โอเคนะครับคุณซาน
ฟังปากผมให้ฟังผมให้ดีๆนะครับ
หมาน้อยซานมานี่เร็วเข้า
หาง เดี๋ยวใครเยี่ยมมาหน่อยเดี๋ยว
โอ้หมาน้อย เฮ้ยนี่ตัวปลอมนี่หว่า
เดี๋ยวถ้าจุดไฟได้เดี๋ยวได้จะจุดให้ดู
แล้วมันมาโดนกูเนี่ยนะ
เอา
กูไปละ เอาพวกทุบหัวแตก
ดาบเน่าเน่าอันหนึ่งกับ คนเน่าเน่าคนหนึ่งกับไอ้สไปเดอร์เน่าเน่าตัวหนึ่งโอ้ยมันติดไฟ
ลืมบอกไปพี่
ตายซะไอ้เน่าเน่า ไอ้เน่าเน่าข้าตั้งชื่อให้แกละไอ้เน่าเน่า
ปาบาลีดา
ไอ้เน่าเน่า ไอ้เน่าเน่า
พี่มันมาหาเรื่องกับผมแล้วเร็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 วพี่รีบเกิดเร็ว
ใครจะตายเอง เปิดตึก ไอ้เน่าเน่า ไอ้เน่าเน่า
เร็วเร็ว ไอ้น้องๆมาฆ่าผมแล้วเนี่ย สวัสดีมิสเตอร์แซน
เดี๋ยว enchant ดาบกันไอ้เน่าเน่าเดี๋ยววันนี้เจอเรื่องเฮ้ยลืมดาบเหล็กไว้ที่บ้านค่ะคุแล้วครับช่วยด้วย
คาคาคุอีกแล้ว
โอ้ไม่ตาย
คาคาคุนี่คืออะไรไป ดูในวีอาโซนะครับ สนับสนุนโดยวีอาโซไม่ใช่ครับ ไปแล้วสมัครข้อมูลกับพวกเขาด้วย
ใจเมื่อกี้นี้ใจได้ set home ไว้เปล่า
ไม่
ใจบ้านเมื่อกี้นี้ใจได้ set home ไว้เปล่า อีกก็ไม่
เอาไงดี
มีทางเดียว เดินหาทางกลับ
พี่ไปหาก่อนเลยผมขอฆ่าบอสให้ได้ของก่อน ไอตัวเนี้ยตรงของจริงอะ
สวยแล้วสวยแล้วโปรเทคอยู่ในนั้นหมดเลย
เฮ้ยไม่ต้องฆ่ามันหรอกพี่มันเลือก800มันเพิ่มเลือกเองได้
นี่ไงเจอแล้วเจอทางที่เราเดินมาตอนนั้นแล้ว
งั้นพี่ก็ save เลย
มันคือทาง ได้ TPA มาที่หาทางหน่อย สวย อ๋อนี่ไงที่ใจวางไม้ปะ
น่าจะใช่พี่ก็รอ เดี๋ยวผมขอลองไปดูหน่อย
เอา เคตันตาย เนี่ยไอ้ไม้นี่ปะ
ใช่แถวๆนี้แหละ ตอนนั้นอะพี่ แล้วพี่วางเฟอร์แนงเอาไว้เป็นกระบัวเลย
เออใช่
พี่ต้องขุดเอาเองนะ
มาช่วยด้วยเลย ตายเลยตายเลย
<laughs> แล้วใครสั่งเอาไปไม่วางวะ เออจริงด้วยเราเหีย
ไอ้มาช่วยคุณหน่อยดิ
ผมหาทางไปเจอเหรอ
อีกแอปพี่จะพังละ
ผมอยู่ไหนก็ไม่รู้แล้วเนี่ย
TPA มาดิ
เฮ้ยผมเจอชื่อพี่แล้ว มาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
เอ๊ะ
ตัวอีกแล้ว เราคือเจ้าพ่อเฟอร์เนง
ตายแน่ตายแน่ตายแน่ ตายแน่ ตายแน่แน่ แล้วจะเปลืองทรัพยากรฮอตทำไมไกด์ ได้ดูพื้นดิ เออเราทิ้งขยะให้ด้วย Interesting เดินขึ้นไป เดี๋ยวเซ็ตหูไว้ที่นี่ก่อนเดี๋ยวจะมาเดี๋ยวไปเอาของที่สปาก่อน แม่คือพีแก
ขอถามอะไรหน่อยนะแล้วผมก็ต้องขู่คนเดียวใช่ไหมเนี่ย
แยกไฟอยู่ไหนแยกก็ครับ กำลังเอา pickaxe ไปช่วยรอแป๊บนึง เมื่อลุงโจโจ้กล่าวว่ายาลานิก้าจะเกิดอะไรขึ้น
ตรงโตโต้นี่ใครวะ
หลังจากที่พวกพี่รู้วี่เขาได้กล่าวไว้ว่า
ขอเวลาสักครู่นะคะ